สำหรับคนไทย การกลับมาของยุวธิดาก็น่าตกใจพอสมควร อย่างไรก็ตามสำหรับศรีรัศมิแล้ว ช็อกยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะเธอยังนั่งบนบัลลังก์เจ้าหญิงและเกิดในเนื้อและพระโลหิตของกษัตริย์แห่งประเทศไทย แต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถเอาชนะใจในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้ เมื่อเห็นท่านอ้นกลับมา ก็มีเสียงระฆังเตือนดังขึ้นในหัวใจของศรีรัศมิ ด้วยอิทธิพลอันกว้างขวางของท่านอนในต่างประเทศ เขาอาจโลภบัลลังก์ในฐานะรัชทายาท นี่เป็นการโจมตีอย่างหนักสำหรับศรีรัศมิอย่างแน่นอน เพื่อปกป้องอนาคตของเธอเอง ศรีรัศมีเลือกที่จะนิ่งเงียบและระมัดระวังตำแหน่งบนบัลลังก์ของลูกชายของเธอ เธอรู้ว่าหากการต่อสู้ในวังเกิดขึ้น ทั้งเธอและลูกชายก็ไม่สามารถหลีกหนีจากโชคร้ายได้ ดังนั้นการกลับมาของท่านอนจึงสั่นคลอนรากฐานของเธอโดยตรง บัดนี้รัชกาลที่ 10 ชราแล้วและอำนาจขององค์ชายรองกลับมาแล้ว ศึกชิงราชบัลลังก์ไทยก็จะดุเดือดยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ศรีรัตน์จะไปไหน จู่ๆ ยุวธิดา ซึ่งมีชื่อเสียงมากในตอนนั้น ก็ได้แสดงอายุของเขาออกมาแล้ว ไม่มีใครจำความทุกข์ทรมานที่เธอถูกปลดออกจากตำแหน่งได้ ตอนนี้เธอได้กลับบ้านเกิดแล้วข้างๆ เธอคือเจ้าชายองค์ที่สอง ท่านอน ผู้มีประสบการณ์ขึ้นขึ้นลงลงมากมาย ฉากนี้เหมือนระเบิดดังกึกก้องสะเทือนขวัญทั้งประเทศไทย การต่อสู้ในราชวงศ์โบราณมากมาย โศกนาฏกรรมนองเลือดมากมาย ถูกสร้างขึ้นใหม่ในฉากที่น่าตกใจนี้ การครั้งหนึ่งเธอขึ้นสู่พระราชวังที่สูงที่สุดแห่งนี้ แต่ในพริบตาเธอก็ถูกบังคับให้ออกไป ไม่ว่าเธอมาที่นี่เพื่อแสวงหาความรุ่งโรจน์ในอดีต หรือเธอกำลังเตือนอะไรบางอย่างใครๆ ในประเทศไทยต่างก็คาดเดากัน โซเชียลเน็ตเวิร์กของไทยก็ระเบิด ผู้หญิงคนนี้เป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของเจ้าหญิงสัตว์ในตำนาน ภรรยาคนที่สองในรัชกาลที่ 10 ในขณะนั้น ยุวธิดา ตอนนั้นเธอเป็นเด็กสาวจริงๆ ยุวธิดา วัย 16 ปี สวยมากจนสามารถดึงดูดคนทั้งประเทศได้เพียงแค่รอยยิ้มของเธอ โดยไม่คาดคิด ในชั่วพริบตา เธอก็ปีนขึ้นไปบนเตียงของกษัตริย์ และได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหญิงคนที่สอง อย่างที่ทุกคนรู้ดีว่าการรวมกันนี้ซึ่งสามารถพลิกสถานการณ์และเปลี่ยนชีวิตได้เพียงแค่ดูดีเท่านั้น ได้ซ่อนเจตนาฆ่าไว้เบื้องหลัง เธอขโมยผู้ชายของใคร ปรากฏว่าเธอคือพระราชินีคนสำคัญของรัชกาลที่ 10 ลูกสาวผู้มั่งคั่งของครอบครัวใหญ่ในประเทศไทย เด็กผู้หญิงที่ไม่ทราบที่มาสามารถขโมยสามีของลูกสาวของเธอเองได้อย่างง่ายดาย ครอบครัวของยูกุลจะทนกับน้ำเสียงนี้ได้อย่างไร ผลก็คือ ครอบครัวมหาและยูกุลผู้เจ้าเล่ห์ร่วมมือกันวางกับดัก ส่งผลให้เรื่องอื้อฉาวเรื่องการล่วงประเวณีของเจ้าหญิงยูวาธิดาองค์ที่สองแพร่สะพัดออกไป ในชั่วพริบตา ยูวาธิดา สาวสวยก็ล้มลงจากตำแหน่งที่โปรดปรานที่สุดในฮาเร็มเป็นผง ไม่เพียง แต่รัชกาลที่ 10 จะถูกไล่ออกจากวังเท่านั้น แต่ยังได้รับการแก้แค้นจากตระกูลยูกุลอีกด้วย เวลาผ่านไปอย่างไม่คาดคิด และวันนี้ศัตรูเก่ามาพบกันที่นี่อีกครั้ง ยุวธิดาและองค์ชายรองท่านอ้นกลับมายังราชสำนักไทยแล้ว จะต้องแข่งขันกับศัตรูเก่าตระกูลโยกุลอีกหรือไม่ คนไทยทั้งประเทศต่างคาดเดาถึงจุดประสงค์ในการกลับมาของเธอ เวลาผ่านไปเพียงชั่วพริบตา ท่านอน ซึ่งขณะนั้นยังเป็นเด็กแรกเกิดก็มีอายุครบ 40 ปีแล้ว หลังจากกลับมาพร้อมกับแม่ยุวธิดา ท่านอนก็ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะบ่อยครั้ง ดูเหมือนจะแสดงความสามารถพิเศษของเขา คนไทยกำลังคาดเดาว่าการกลับมาของเขาจะส่งสัญญาณบางอย่างไปยังราชวงศ์หรือไม่ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือเจ้าหญิงองค์ที่สองซึ่งเป็นเจ้าของที่แท้จริงได้หายตัวไปเป็นเวลา 29 ปีแล้วที่เธอกลับมาประเทศไทย แต่ไม่มีใครเห็นเธอเคลื่อนไหวใดๆ ท่านอ้นไปประชุมสาธารณประโยชน์เพียงคนเดียว ไปวัดเพื่อแสวงบุญ แต่มารดาผู้ให้กำเนิดไม่เคยปรากฏตัว นี่เป็นความสับสน เป็นไปได้ไหมที่เธอไม่เคยกลับเมืองไทย ถึงกลับมาจะซ่อนทำไม แต่กระทั่งพฤติกรรมของมารดาและบุตรโดยสายเลือดค่อนข้างขัดแย้งกันอย่างชัดเจน สิ่งนี้ทำให้เกิดการเก็งกำไรอย่างดุเดือดในหมู่ผู้คนอีกครั้ง นี่เป็นเพียงการแสดงทางการเมืองของท่านอ้นเหรอ แม่ของเขาไม่อยู่ที่นี่เลย ไม่มีทางวิดีโอแสดงให้เห็นท่านอ้นและแม่ของเขาชัดเจนในเฟรมเดียวกัน คุณและฉันมีการคาดเดากันทุกรูปแบบ แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น การที่อยู่ของมารดาผู้ให้กำเนิดของเธอกลายเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ และไม่มีใครสามารถบอกความจริงได้ บางทีอาจมีเพียงผู้หญิงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเท่านั้นที่สามารถเปิดเผยความลึกลับ 29 ปีด้วยคำพูดของเธอเอง ยุวธิดาเดินทางกลับบ้านเกิดอย่างลึกลับ หลังหลบหนีมานาน 29 ปี เรื่องนี้น่าจะสร้างความปั่นป่วน แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือสื่อไทยทั้งประเทศไม่เคยพูดถึงผู้หญิงคนนี้เลย แม้แต่หนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้พูดถึงมัน เหตุใดสื่อไทยจึงสูญเสียชื่อเสียงอย่างไม่มีข้อยกเว้น ความจริงแล้วคำตอบเป็นเพียงความคิดเท่านั้น ผู้หญิงคนนี้เป็นเพียงเจ้าหญิงองค์ที่สองที่ถูกปลดเมื่อ 29 ปีที่แล้ว และปัจจุบันไม่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์เลย สื่อไทยสร้างปัญหา แน่นอนว่าจะไม่โง่พอที่จะยั่วยุราชวงศ์อย่างแข็งขัน โดยรายงานเรื่องผู้สัญจรไปมาซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อยุวธิดาปรากฏการค้นหาที่ร้อนแรง สื่อไทยจึงนิ่งเงียบเพราะกลัวจะสร้างปัญหา แม้แต่การสนทนาของชาวเน็ตก็ถูกลบอย่างเป็นระบบใครๆ ก็สามารถจินตนาการถึงความกดดันอันมหาศาลของราชวงศ์ที่อยู่เบื้องหลังมันได้ นี่คือเหตุผลที่แท้จริง แม้ว่าการกลับมาของเจ้าหญิงองค์ที่สองจะทำให้เกิดความปั่นป่วน แต่เธอก็ยังคงไม่สามารถหลบหนีการปิดล้อมของราชวงศ์ได้ 29 ปี ผ่านไป เจ้าหญิงองค์ที่สองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การครั้งหนึ่งเธอยังขึ้นถึงจุดสูงสุดของฮาเร็มและกลายเป็นผู้หญิงคนโปรดของมหา อย่างไรก็ตาม ช่วงเวลาที่สวยงามนั้นอยู่ได้ไม่นาน ก่อนที่จะนั่งบนบัลลังก์อันร้อนแรงเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มีสัมพันธ์สวาทกับชาวต่างชาติ ข้ามคืนเธอตกลงมาจากฟ้าสู่พื้น ไม่มีใครรู้ว่านี่เป็นเพียงความเข้าใจผิดและการสมคบคิดจริงๆ หรือไม่ อย่างไรก็ตาม ชะตากรรมของเธอก็คือกษัตริย์ผู้เดียวเท่านั้นที่ลงนามในคำสั่งเนรเทศเธอออกจากราชวงศ์อย่างถาวร และเธอก็ไม่เคยได้รับอนุญาตให้เหยียบย่ำแผ่นดินไทยด้วยซ้ำ โดยไม่คาดคิด เวลาผ่านไป เธอกอดลูกชายแล้วเดินถอยกลับไปทีละก้าว ตอนนี้เธอจะรู้สึกอย่างไร คุณต้องการแก้แค้นศัตรูเก่าของคุณหรือไม่ หรือคุณแค่จำอดีตแล้วหวนคิดถึงมัน ความสงสัยทั้งหมดนี้จะถูกเปิดเผยทันทีที่เธอพูด